พาย่างเบิ่งรอบๆนะครับ นี่ครับองค์ปู่ องค์ปู่ศรีสุทโธเจ้าย่านาคีปทุมมาครับ องค์เพิ่น รอบๆอยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ นะครับองค์ โอ้งามบักคักเลยครับ สีทองครับ องค์เพิ่น องค์สูงส่วนหางครับ ส่วนหาง ครับ งามบักคักครับ ส่วนหาง เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ครับผม ทางไปทวัด ดินแดงครับ อำเภอทวัดดินแดง จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ10กิโลได้มั้งครับนะครับ สิมีอ่างเก็บน้ำอยู่ครับ ครับ ลอดใต้ท้องเพิ่นครับ โอ้ลมเย็นดีครับ สาธุ ขอให้ลูกเจอสิ่งดีเด้อมีโชคมีลาภเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผม FC ท่านใดเข้ามารับชมก็ขอให้ มีโชคมีลาภกันครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับผม ช่องบ่าวบ้านๆตามล่าฝันนะครับ ครับผม สาธุนำกันครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ